เทวดานพเคราะห์ในโหราศาสตร์ ตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพ เล่าสืบทอดกันมาว่า พระอิศวรเป็นเทพที่คอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ห่างไกล และประทานความดีงาม ความมีสิริมงคลให้เกิดขึ้น ได้นำเอามหาฤาษี19 ตน มาบดให้เป็นธุลีผง แล้วห่อด้วยผ้าสีแก้วไพฑูรย์ จากนั้นได้ประกอบพิธีกรรมปลุกเสกชุบชีวิตประพรมด้วยน้ำอมฤตให้บังเกิดเป็นเทพเทวดาพระพฤหัสบดี มีกวางทองเป็นพาหนะเทพ ถือศักย์ใหญ่เป็นประธานดาวศุภเคราะห์ในระบบสุริยยาต มีกำลังพระเคราะห์19 เป็นดาวพระเคราะห์ที่ถือครองความเป็นเจ้าราศีมีน และเจ้าราศีธนูในจักรราศีดวงชะตา เป็นดาวพระเคราะห์ธาตุดิน จุติเข้าในโหราศาสตร์ตามทฤษฎีดาวนพเคราะห์ เอ่ยขานเรียกนามกันว่า ดาวพฤหัสบดี เมื่อถึงวาระที่ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายข้ามราศี จากราศีตุลเข้าสถิตในราศีพิจิก เมื่อเวลาที่ย่างเข้าวันเสาร์ที่ 6 ตุลาคม 2561 ได้เพียง 6 นาที จะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตา จะดีหรือร้าย จะทำให้ตกทุกข์ได้ยาก หรือว่าร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น โหรเมืองศรีมีคำพยากรณ์ให้ดังต่อไปนี้ ดวงชะตาบุคคลราศีกุมภ์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคม หรือเจ้าของดวงชะตาที่ใช้เวลาตกฟากกำเนิดมาเป็นฐานข้อมูลคำนวณผูกดวงชะตา มีลัคนาสถิตที่ราศีกุมภ์ กล่าวถึงดาวพฤหัสบดีสำหรับดวงชะตาบุคคลราศีกุมภ์ ทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะ และเจ้าเรือนภพราภะ หากพยากรณ์เกี่ยวกับเรือนภพกดุมภะ ก็จะสื่อความหมายถึง การบริหารจัดการดูแลเกี่ยวกับเรื่องฐานะ และสถานะการเงินของเจ้าชะตา หรือถ้าหากจะพยากรณ์ในฐานะที่ดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนภพราภะ ก็จะสื่อความหมายถึง ความโชคดี ความมีโชคลาภ การได้รับโอกาส การมีความราบรื่น หรือจะสื่อความหมายพยากรณ์ถึงความสำเร็จที่ได้มาโดยง่าย ความชื่นอกชื่นใจ ความภาคภูมิใจ การได้รับคำชม การได้รับรางวัลตอบแทน เหล่านี้แหละครับคือความหมายของคำว่าราภะในทฤษฎีโหราศาสตร์ ดาวพฤหัสบดีโคจรในมุมที่สถิตณปัจจุบันนี้ ได้เข้าสถิตถือครองมาตรฐานตำแหน่งมหาจักรในเรือนภพกัมมะของดวงชะตาบุคคลราศีกุม คำว่ากัมมะ นั่นหมายถึง นะครับที่ชัดเจนไปถึงเรื่องของการทำงาน การประกอบอาชีพ กิจวัตร การดำเนินชีวิตตามเหตุปัจจัยที่ต้องกระทำลงมือปฏิบัติอยู่เป็นประจำ หรือหากจะพยากรณ์ถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเจ้าชะตา ก็ให้สื่อความหมายไปถึงบิดาตน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคารพนับถือเสมือนบิดาตน หรือเปรียบดังว่าเป็นบุคคลที่ตนเคารพนับถือแล้วยกให้เป็นร่มโพล่มไทรนั่นเองครับ ทีนี้ เมื่อพิจารณาการโคจรของดาวพฤหัสบดีในห้วงเวลานี้แล้ว ก็ล้วนเป็นทิศทางที่ส่งผลด้านบวกให้กับดวงชะตาของบุคคลราศีกุม ที่ส่งผลดีต่อหน้าที่การงานส่งผลดีต่อการประกอบอาชีพ การปฏิบัติตามภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล ก็จะเป็นไปในทิศทางที่มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นครับ แต่เมื่อดาวพระเคราะห์เจ้าเรือนภพกัมมะของดวงชะตาบุคคลราศีกุม ปัจจุบันนี้ได้โคจรเข้าสู่มุมวินาศนะของดวงชะตาย่อมส่งผลกระทบถึงบุคคลดวงชะตาราศีกุม ให้มีปัญหาที่นอกเหนือการควบคุม เป็นปัญหาอุปสรรคที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ก็ได้เกิดขึ้นต่อหน้าที่การงานความรับผิดชอบ จนนำไปสู่ความผิดพลาด และมีความเสียหายเกิดขึ้น แต่ด้วยบุญเก่าด้วยบุญเดิมมีบุญใหม่เพิ่มเสริมเป็นแรงกุศลเกื้อหนุน ให้กำลังดาวพระเคราะห์ที่ครองมาตรฐานตำแหน่งมหาจักรของดาวพฤหัสบดีณคาบเวลานี้ที่ปัจจุบัน ได้ส่งแรงเกื้อหนุนคุณธรรมให้เจ้าชะตาได้รับความเมตตา ได้รับความช่วยเหลือได้รับความร่วมมือร่วมแรง ในการทำงานร่วมกัน การประสานงานต่างๆแม้จะมีอุปสรรค แต่ก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ไปได้ทุกครั้ง เหมือนมีมือดีมีมือขยัน มีมือที่มองไม่เห็น มีพลังมาช่วยผลักดันให้กิจนั้นๆสำเร็จลุล่วงไปได้ครับ จนเวลาคืนวันผ่านล่วงเข้าสู่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2561 ความราบรื่นในหน้าที่การงานของบุคคลดวงชะตาราศีกุมภ์ จึงจะลุล่วงผ่านปัญหาอุปสรรคใดๆหมดไป สถานการณ์ในวังวนแห่งปัญหาได้คลี่คลายลง ทำให้การทำงานเป็นไปด้วยความสำฤทธิ์ผลและมีความสุขสบายใจในการทำงานต่อไปครับ เมื่อข้ามเข้าปีใหม่พ.ศ. 2562 ในช่วงเดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ 2562 นั้น เป็นช่วงเป็นเกณฑ์ที่บุคคลราศีกุมภ์จะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อภาวะร่างกายที่ไม่แข็งแรง ไม่สมบูรณ์ อันมีสาเหตุมาจากการพักผ่อนน้อย ไม่เพียงพอกับวัย ไม่เพียงพอกับอายุของตน จึงเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยได้นะครับ คั้นพอวันเวลาคืนวันผันผ่านดาวประจำราศีเกิด ได้โคจรย้อนจากเข้าสถิตในเรือนภพที่ 5 ของดวงชะตา จนเมื่อวันเวลาได้ล่วงเข้าสู่ช่วงเดือนมีนาคม 2562 ความรักของบุคคลดวงชะตาราศีกุมภ์ก็เริ่มมีความสุข ได้พบคนรักมีความเข้าใจกัน อันนี้สำหรับคู่รักที่เพิ่งจะได้พบรักกันนะครับ ส่วนคู่รักที่คบกันมาก็จะได้พัฒนาความรักจนกลายมาเป็นแฟนกัน เป็นเกณฑ์ที่มีความสุขกลับคืนมา หลังจากที่ขัดแย้งทางใจกันมาพักใหญ่ จึงไม่สำคัญว่าใครจะง้อใคร หญิงง้อชายหรือชายจะง้อหญิง ขอให้เป็นว่าความสุขกลับคืนมา มีความเข้าใจกัน ก็ลดลาวาศอกให้อภัยกันประคองรักกันต่อไปนะครับ ส่วนคู่รักที่อยู่กันจนครองคู่ครองเรือนออกเรือนมาอยู่ด้วยกันสามีภรรยา จะมีเหตุมีเรื่องมากวนใจอันเกี่ยวเนื่อง มาจากเอกสารสัญญาที่เกี่ยวกับเครดิต เกี่ยวกับเอกสารเงินกู้ การถูกทวงถามเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นหนังสือทวงสัญญา เป็นหนังสือเตือนจากสำนักงานกฎหมาย อย่างนี้ประเด็นนี้ก็ให้พากันสามีภรรยาตั้งสติรับ และค่อยๆพิจารณาหาแนวทางการเจรจา อย่ามัวไปเอะอะโวยวายโทษจากันละกันนะครับ ต้องช่วยกันพิจารณาแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน ให้คำปรึกษาแก่กันนะครับ แล้วความสุขที่อยู่บนความทุกข์ ก็จะกลบเกลื่อนความทุกข์ให้หมดสิ้นไป พากันครองรักต่อไปกันได้อย่างยืนยาว แล้วพอไปตลอดรอดฝั่ง ชีวิตคู่การครองเรือนอย่างมีความสุขนะครับ ความสุขก็มีมา งานการทำมาทำไปมีแต่ความราบรื่น ได้รับแรงสนับสนุน การเงินหมุนได้คล่องมือ หามาได้ใช้จ่ายจนมีเหลือเก็บออม แถมช่วงเดือนเมษายน 2562 เป็นเดือนแห่งความโชคดีมีโชคลาภของบุคคลดวงชะตาราศีกุม ก็แสวงหาโชคลาภอย่าได้ไปคว้าเอาอย่างสเปะสปะมานะครับจนเยอะแยะตะแปะจับหลัก ควรจับเลขนำโชคให้เน้นๆคู่เดียวชุดเดียวจัดไปตามกำลังตนที่สะดวกจะจัดหา แล้วความโชคดีมีโชคลาภก็จะเกิดขึ้นกับคุณครับ ตราบเท่าที่ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเสสถิตในเรือนราพะแล้วนั้นช่วงปลายเดือนพฤษภาคม 2562 นั่นแหละครับดาวพฤหัสบดีจะโคจรพักองศาถอยหลังกลับข้ามเข้าสถิตยังราศีพิจิกตามเดิม กลับมาครองมาตรฐานตำแหน่งมหาจักร เมื่อนั้นแหละครับความเหน็ดเหนื่อยความกำงานหนัก ปัญหาการใช้จ่ายเริ่มเห็นสัญญาณติดขัด เริ่มมีความกังวลกับการใช้จ่ายเงินมากขึ้นแล้วครับ จังหวะการดำเนินชีวิตของบุคคลดวงชะตาราศีกุม จึงเหมือนชะตาที่เดินเพลินไม่ได้ เพลินๆแล้วพันไปติดกับดักชีวิตซะงั้นแหละครับ ดังนั้นเมื่อถึงช่วงคราดวงชะตาดี มีเงินหาใช้ได้ง่าย จึงควรวางแผนเก็บออมเผื่อการข้างหน้าไว้นะครับ ดังเช่นคำพยากรณ์ของช่วงนี้จึงถือเป็นข้อมูลคำพยากรณ์ที่สำคัญ ที่บุคคลดวงชะตาราศีกุมพึงพิจารณานำไปใช้เพื่อการวางแผนการดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบ จะได้ก้าวเดินดำเนินชีวิตผ่านช่วงติดขัดไปได้โดยไม่ขัดสน จนกลายเป็นทางตันของวิถีชีวิตในช่วงนั้นนะครับ ขอให้เข้าใจในจุดมุ่งหมายของการพยากรณ์ และวิธีการนำข้อมูลคำพยากรณ์นี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น พึงเข้าใจว่าแนวทางร้ายของจังหวะดวงชะตาชีวิต เราสามารถหลบหลีกเลี่ยงหนีห่างไกลได้ เพราะด้วยว่า ดวงชะตานั้นไม่ใช่ประกาศสิทธิ์เป็นเพียงแผนที่ชีวิตบ่งความหมายหมายว่าเคราะห์หากประมาทอาจถึงตายหมายว่าโชคไม่ขนขวายอดโชคเอ่ย ดวงชะตานั้นไม่ใช่ประกาศสิทธิ์เป็นเพียงแผนที่ของชีวิตบ่งความหมายหมายว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์อาจคลายหมายว่าโชคเร่งขนขวายได้โชคเอ่ย จบคำพยากรณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ต้องประสบในการดำเนินชีวิตของบุคคลดวงชะตาราศีกุม จากกรณีที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายจากราศีตุลเข้าสถิตในราศีพิจิก ขอได้รับความขอบคุณจากโหรเมืองศรี ขอให้ทุกคนโชคดีครับ